ใช่ปะ
ไปกับใครอ่ะ
แลนดี้ ไปบุกป่าฝ่าดงกันไหม ผมหยอกเล่นครับพี่ยังเช่นผมหยอกเล่น
ล็อกหนึ่งร้อยตั้งสองขบวน
หนึ่งร้อยความเร็ว
ก็ไม่รู้มันนึกว่ามือน่ะโอเคหนึ่งร้อยนะ
สู้นะโจ๊ก
โอเค ไม่กำลังใจที่ดี
ตอสไปอยู่ข้างหลังเลย
โอเคครับตั้งคู่เลยครับซ้ายขวาครับ
มันจะมีตำรวจมาหรือว่ามีบูลลี่มาเห็นหรือจะมีต่อยตีหรือมันจะมีอะไรบ้างวะก็มันต้องมีอะไรแน่เลยว่ะไม่เขาไม่ให้เราไปหรอกสรุปตำรวจรวบเดี๋ยวขาว แต่ก่อนชมพูหยุดยากลางคืนหนึ่งกล่อง พิมพ์ไม่ได้เฟซได้ไหม มันจะได้เรียกบอกว่า
Yeah. Uh, we started from the bottom.
โอ้โห
เต็มเต็ม
เจ็บไหมพี่ต๊อดเจ็บไหม
ขอโทษขอโทษนะคะ
แบง
โอ้ยดีนะไม่ขับเมื่อกี้ไปไอสัตว์ห้าร้อยโลกว่าให้ซะ
โอ้โห โอ้โห สองแถวครับ
มันทำให้ใส่ไฟซีนอนกันเลยวะ เท่ๆรถไปแต่เราที่ใส่ เยโด เข้มปาด
แล้วใครจะเป็นคนเข้าไปส่ง
ครับผมกระแทงครับ
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
เดี๋ยวบูลลี่กับบูลลี่กับโจเข้าไปส่งดีกว่า ส่วนของกับเงินจะ แจกจ่ายตรงนี้นะครับผมน่าจะไม่ได้เข้าไปข้างใน
ได้ครับ ต้องเชลเลอร์แป๊บนึงครับ
อ่าครับครับ
มีมีอะไรอยู่คุณโจ๊ก standby ไหมครับโจ๊กน่าเป็นคนเดียวที่ ฟัดเหวี่ยงไหว
คือมันจะมีเหรอพูดอย่างนี้ผม
ถ้าถ้าถ้าเกิด
อ๋อถ้าเกิดคือผมไม่ต้องส่งของถูกไหมผมก็คือยืนรอถูกไหม
ไม่ต้องครับยืนรอเดียวเดี๋ยวให้คนอื่นส่งของเอา
โอเค
โอเคคุณโจ๊กแค่รออย่างเดียว
โอเคครับจัดไป
แต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่ต้องทำนะ
อ่าโอเคโอเค
เราไม่ได้สั่งไว้เยอะกว่านี้เหรอพี่
เฮ้ย เฮ้ยคือทางซ้ายทางซ้ายมีคนด้วยทางซ้ายเมื่อกี้ผมกระซิบผมกระซิบอยู่
ถามคนนะครับ
ทางซ้ายมีใครอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
โทรถาม
ด้านข้างถืออาวุธ
ไอ้เหี้ยแล้วกูสายกองกันเลย
จริงไปดูข้างในก่อนก็ได้นะครับแบบเผื่อแบบอยากได้บรรยากาศ ก็แบบเผื่อครั้งหน้าดุยไปขับเฮาส์นอสเจียเผื่อนอสเจียได้เชิญไปดูข้างในบ้าง
เชี่ยแล้วกูเอาแต่มีด
ไปดูไหม
โอเคครับ อ่าเป็นเกียรติด้วยครับผม
ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
งั้นก็เราเข้าไปก่อน
ไม่เสียมารยาทเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน
แนวไหม
เข้าไป
จะโซมหน่อยแบบเก่าแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผม
คือออกไปจะไม่เจอตำรวจใช่ไหม
ให้ออกไปได้ก่อนไหม
มันทำไมคือเขาสั่งสามสิบไม่ใช่หรอ
น่าจะไม่ได้ออก
ไม่เขาสั่งสามสิบไม่ใช่หรอ
เขาบอกเขาสั่งเป็นร้อยน่ะ
ไอ้เหี้ยในตัวพี่ตังห้าพัน
โห
ใครจะไม่รู้อ่ะ
มีสิบบาท นิ่งไว้จุ๊บ
เข้าใจไหมครับ
ไม่ครับตามตามสัญญานอตบอกบูลลี่ไว้ว่านอตจะส่งให้บูลลี่ขับเดียว
แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำผิดสัญญาเลยนะผมยังไม่ได้ของยังไม่ถึงเขานะครับ ตอนนี้
คุณมาเจตนามันก็ชัดเจนครับ
ใช่เจตนามันชัดเจนแล้วคุณมาคุยกับขับไฟรถไง
เออเรียกเรียกไปรถเลยโคตรหักหน้าเลยอันนี้คือมีแต่แห้งเหรอครับที่มา
ใช่ครับมีแต่แฮงก์กับเรากับโพสติก
ใคร
มาแทนมาแทนครับมาแทน member ครับ
โอ้
ใครมี
เอากูมาเจอกับสถานการณ์กดดัน
คือคืออันนี้
โพสเปกครับ
ดุยขอถามได้ไหมว่าบูลลี่มาทำอะไรกันครับ
มีสายรายงานมาบอกว่า
พวกคุณมาได้ไงครับ
มีสายครับพวกคุณไม่ต้องรู้ครับผมได้สายมาจากใคร
ใช่คือพวกผมก็อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะคุณจะมาถามว่า
ผมรู้ได้ไงดีกว่าเอาปัจจุบันนี้ก่อน
จริงๆมันควรเป็นมันควรเป็นสถานที่ลับนะครับตรงเนี้ยมันมันไม่ใช่แบบว่าจะบังเอิญ
มาได้ผมคงบัญชาไม่ได้หรอ
มาเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
โอ้โหสัตว์
คือคุณจะตั้งคำถามว่าพวกผมรู้ได้ไงหรอคือมันไม่ใช่ประเด็นครับอันนั้นนะ
ประเด็นคือ
ประเด็นมันคือคุณผิดสัญญากับพวกผม
เอางี้ดีกว่าครับถ้าพวกคุณอยากได้โคเคนจากพวกผมอะจากแก๊งนอตอะครับจากขับนอตพวกคุณอะให้ราคาเท่าไหร่
คือเดี๋ยว
พวกคุณสองสองขับอะครับ
เดี๋ยวถามก่อนก็คือตอนนี้สรุปนอตดิวทั้งบูลลี่ทั้งไฟโรสครับคือตอนที่
อ่าโดนลุมอย่างงี้กู
ประเด็นของนอตไว้คือนอตจะดิวเฉพาะไฟโรสนะ
อันนี้มันหักหน้า
หักหน้าผมด้วยใช่ผมคนไม่พอใจเลย
ไม่ได้ทั้ง
เฉียวสองเป็นงา
ก็คือยังไงก็คือจะต้องขายทั้งสองฝั่งถูกป่ะ
ไม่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 หลบหน่อยเหรอฮะ
ขอโทษครับ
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 เข้าไปคุยข้างในดีกว่าครับเข้าไปคุยข้างในดีกว่าครับ
คุยตรงนี้แหละต้องไป
อืม
หรือโอเคไหมครับแบบนี้
ประเด็นนี่มันประเด็นเนี่ยคือผมต้องแจ้งด้วยเหรอครับ
อ้าวไม่แจ้งแล้วอย่างนี้ตั้งแต่แรกเราคุยกันไว้มันคืออะไรครับ
คือต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนที่ดุยดิวกับ
คนที่ผิดสัญญาเนี่ยครับแป๊บนึงนะครับสักครู่นะ คนที่ผิดสัญญาฝั่ง ถ้าที่ผมรู้มาจาก member นะครับ ก็คือฝั่งบุรีก่อนไม่ใช่เหรอครับ ที่ห่างหายไปเลยจากการทำธุรกิจกับโคเคนครับพวกผม
แล้วคือยังทำอยู่อยู่หรือเปล่าครับ
ธุรกิจต้องดำเนินต่อนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นช่วง
ธุรกิจมันต้องดำเนินต่อไหมครับ
ไอ้นั้นส่วนนั้นนะผมเข้าใจว่าพวกผมไม่ได้รับต่อเองแต่คือพวกผมก็กลับมาพวกผมก็ที่ผมไม่ได้รับอะพวกผมไม่ได้ไปผิดไปรับโคเคนจากใครหรืออะไรแค่พวกผมไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะมาซื้อ
อันนั้นก็อันนั้นผมก็ไม่รู้ครับ อันนั้นผมก็ไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่ของผมที่ต้องมารับรู้ตรงนั้นด้วยนะจริงๆผมเข้าใจนะครับ
ก็คือ
ผมพูดผมพูดตรงๆนะครับ
ก็ตอนที่ดุยดิวกับ President ทางนอตไว้ก็คือเขาบอกว่าเขาจะซื้อขายแค่เฉพาะไฟเอโรสแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะว่ามันทำให้ดุยรู้ว่านอตซื้อขายกับบูลลี่ด้วย ถ้าตอนนี้คือผู้พี่ติดต่อ member President ไม่ได้ถูกไหม
นะครับ
นี่คือผู้พี่ติดต่อ
ติดต่อไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ไม่ทำไมคือมาดีลกับพวกผมคือ ไม่ให้ไม่ไม่มีการเอา member มาสักคนเลยเหรอครับ คือเห็นพวกผมแบบยังไงอะไม่เข้าใจอะ
member ไม่ว่างครับ
แล้วดุยเป็น President แต่ดุยก็มาคือดุยเป็น President นะครับ เอาพี่
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม้หนึ่งปี โอ้โหไม้หนึ่งปี โอ้โหลุกโอ้โหไอ้เหี้ย มึงให้กูหายใจก่อนดิ โอ้โห มึงวิ่งมาสี่หนึ่งใส่กู กูจะสู้ยังไง
ล้มสอง
ไอ้เหี้ย กูตั้งตัวไม่ทันเลย
ระวังตำรวจมา ต้องรีบต้องรีบทำเวลาหน่อย
ไปไปไป
เอารถกลับมาแล้ว
เก็บวุฒิเก็บวุฒิเอารถกลับ
มาเปรียบ
กลับแลนด์มากลับแลนด์เลยเหรอหรือไง
โอ้โห สภาพนอตตาเจีย โอ้โห กูเห็น โอ้โห กูว่าแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่าง แล้วมันวิ่งมาหาผมห้าหกคนเมื่อกี้